แต่เราก็ไม่เห็นซอมบี้นะแต่ทุกคนลองสังเกตเด็กสองคนนี้นะคะเขาเหมือนจะเห็นอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
ใช่
ในรูพุ่มไม้ อะไรโผล่มา เฮ้ยยายซอมบี้เข้ามาแล้ว ทุกคนกลายเป็นซอมบี้
เฮ้ย
แพนด้ากุ๊กกุ๊ก
ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนพี่กุ๊กกุ๊กนะคะวันเนี้ยเราจะมาสำรวจโรงเรียนร้างกันอีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
จากความเดิมคลิปนั้นนะคะที่พี่กุ๊กกุ๊กบินโดรน
อืม
แล้วเราก็ได้เจอคุณครูสุดโหด
อืม
และไม่ใช่คุณครูสุดโหดธรรมดานะเราได้รับรู้ว่าก่อนที่คุณครูสุดโหดจะตาย
อืม
คุณครูสุดโหดได้ทำอะไร
เออ
แล้วก็คุณครูสุดโหดตายโดยการล้มหัวฟาดพื้น
นั่นน่ะสิ
เนี่ยเราก็เลยจะมาบินโดรนต่อนะคะ
อืม
โดรนที่เราจับภาพได้เนี่ยเป็นภาพจากอดีต
อืม
และวันนี้นะคะเราจะมาสำรวจที่เดิม
อืม
อะไรแวบตรงนั้นหรือเปล่าน่ะ
เฮ้ยแสงสะท้อนหรือเปล่าพี่กุ๊ก
ฮะ แสงสะท้อน
อืม
อุ้ยเหรออุ้ยเราก็นึกว่าเราตาฝาดอะนึกว่าจะเจอดีแล้ว
นั่นน่ะสิ เออ
นี่อุตส่าห์มาตอนกลางวันแสกๆนะคะทุกคน
โอ้ยเต็มเลยพี่กุ๊กเฮ้ยเต็มเลย
เฮ้ยอะไร
เนี่ย ลูกเนี่ย
อุ้ย
ลูกเบอร์รี่หรือเปล่า
นี่ลูกมัลเบอรี่นี่อุ้ยโรงเรียนร้างมีลูกมัลเบอรี่ด้วยเหรออุ้ยเลิศมากเลยอะ
เออ เฮ้ย คิดดูดิ เยอะขนาดเนี้ย
เฮ้ยทุกคนเนี่ยเราอะเก็บกินสีม่วงๆอย่างนี้นะคะเนี่ย มันอร่อยมากนี่
คิดดูสิเยอะขนาดเนี้ยแต่ไม่มีใครเก็บไปกินเลยอ่ะ มันสมกับเป็นโรงเรียนร้างจริงนะพี่กุ๊ก
จริงด้วย
อืม
อร่อยมาก
เฮ้ยหรือมันจะมียาพิษ เฮ้ยตายแล้ว
ใครที่ไหนเล่า
เอาเหรอ
อุ้ยอร่อย เดี๋ยวเก็บไปให้แพนด้าด้วยดีกว่าแพนด้าชอบกินของเปรี้ยวๆอ่ะ
อืม อืม
เอ้ย ลืม ภารกิจเราวันนี้คือมาสำรวจโรงเรียนร้าง
เออนั่นน่ะสิ
โอ้ยเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ก่อนนะคะ
อุ้ย เออ
สำรวจโรงเรียนร้างนะทุกคนเดี๋ยวพี่กุ๊กจะทำการบินโดรนเพื่อที่จะดูเป็นโดรนจากภาพอดีตนะคะแล้วเราจะดูว่าที่เนี่ยจะมีผีอะไรนอกจากผีคุณครูสุดโหดอีกอะ
อืม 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 อืม
ไปดูกันเลย สูตรหมอซีหอพิเศษใส่ไข่สูตรปอสูตรใหม่เฮ้
โอ้ย ไม่ต้องย่องนะพี่กุ๊ก
ทำไมอะ
มันไม่ใช่มีใคร
มันไม่ใช่มีใครนะคะเดี๋ยวเราอาจจะมาเริ่มบินโดรนดูภาพอดีตกัน
อืม อืม
เฮ้ยทุกคนตรงนี้นะคะก็คือสนามกีฬาไงอุ้ยถึงจะเป็นโรงเรียนร้างเนี่ยแต่สนามกีฬาเขาก็แบบเขียวชอุ่มมากเลยเนาะ
อืม อืม
อุ้ยอุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นนะอุ้ยขอให้โดรนจับภาพวิญญาณได้ด้วยเถิด เฮ้ย ทางขวานะคะมันก็จะมีต้นไม้สูงๆเฮ้ยทางซ้ายของโดรนคืออะไรอะ นักเรียน
อืม
โอ้โหเป็นนักเรียนที่โตเนาะ
ใช่
โอ้ตัวสูงมากเลยอะแสดงว่าเป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมนะคะทุกคน
อืม
อุ้ยแล้วเขาทำอะไรอะ ทำอะไรอะ อ๋อ ออกกำลังกายไงเห็นไหมเขาได้ตัวสูงไงเพราะเขาอะรู้จักมันที่จะออกกำลังกายนะคะนี่เห็นไหมเท่าที่ดูนะเป็นนักเรียนที่ใส่ชุดสีขาวแล้วก็กางเกงสีน้ำเงินใช่ไหม
อืม อืม อืม
แล้วก็ออกกำลังกายแต่เขาก็เป็นดูเป็นคนปกตินะ
ใช่
โอ้ย ไงอุ๊ยอยู่คนเดียวออกกำลังกายไม่เหงาเหรอเฮ้ยนี่มันเป็น เวลาเลิกเรียนแล้วอยู่คนเดียว
เออ
เอาน้ำอะไรกินอะ น้ำสีแดงๆอะ
มันสีแปลกๆนั่นน่ะ
นั่นน่ะดิ เฮ้ย แล้วกินน้ำนี่ทำไมตัวแข็งแบบเนี้ย
อืม
เดี๋ยวเราลองบินไปใกล้ๆนะคะ เฮ้ย
หรือเป็นยาพิษ
เดี๋ยวนะ ยาพิษ
อืม
ถ้าที่เราดูเนี่ยสีน้ำมันเหมือนกับสีเลือดเลยอะ
เฮ้ย
หรือว่านี่เป็นต้นเหตุของ ผี
นั่นน่ะสิ
มาดูกันต่อนะ หลังจากที่เด็กผู้ชายคนนี้เขาเป็นแบบนี้แล้ว แล้ว ยังไงต่ออะ เรามาคับโดนให้มันมุมกว้างขึ้น เฮ้ยมียายคนหนึ่งอะเดินเข้ามา
อืม
เหมือนเขาถือของอะ มันถือของขายเหรอ
ใช่
ก็เลยจะไปหาเด็กคนนี้ หันมา เฮ้ย ผีอะไรอะ นี่มันผีซอมบี้นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมัธยมซอมบี้เหมือนในหนังเลย
โดนกัดไปแล้ว
เออ
พอโดนกัดยายก็เป็นซอมบี้
อืม เออ
เลือดเต็มหน้าเลยอะ ทุกคน ตอนนี้นะคะมีซอมบี้อ่ะ2 ตัวเฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วคุณครูสุดโหดอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะสิ
ผีคุณครูสุดโหดก็หาไม่เจออะ
อืม
แล้วมาทุกคนเรามาดูซอมบี้ตัวนี้กันต่อนะ
อืม
เขากำลังเดิน เฮ้ยใช่อาการซอมบี้นะคะก็คืออาการของ เหมือนคนเป็นโรคติดต่ออะ
ใช่
เฮ้ยเดินเหมือนไม่มีจิตวิญญาณเลยอะเดินเหมือนหาของกิน
อืม
อุ้ยมันเป็นการติดเชื้อซอมบี้ที่แบบรวดเร็วมากเลยอะทุกคน
อืม
แล้วยังไงต่อ เฮ้ยตอนนี้นะคะเราอะกำลังบินโดรนจับภาพอดีตนะเฮ้ย มันยังไม่มีใครโผล่มานี่
นั่นสิ กำลังหาเหยื่อแน่เลย
หาเหยื่อเหรอ
อืม
เท่าที่เราดูนะคะตอนเนี้ยมันเป็นเวลาเลิกเรียนอะไม่น่าจะมีนักเรียนแล้วนะ
อืม ใช่
ก็ไม่น่าจะมีใครแล้วอะ เฮ้ยแล้วเดินไปไหนอะ เฮ้ยเหมือนจะเดินหาจุดมุ่งหมายอื่น
อืม
มีจุดหมายใหม่ทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอขยับโดรนก่อนนะ ทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะคะพี่กุ๊กอ่ะจะเปลี่ยนมุมจูนเวลานะคะไปอีกประมาณสัก1
อืม อืม
วัน
อืม
วันต่อไปนะคะดูซิว่าเราอ่ะจะเจอภาพอะไร
อืม อืม
โอเคเรามาเริ่มบินโดรนวันต่อไปกันเฮ้ยทุกคนนี่ไงเด็ก2
อืม
คนน่ะเด็กผู้ชาย2 คนน่ะ
อืม
นี่น่าจะเป็นระดับชั้นประถม
ใช่
ให้ดูอ่ะนี่ไงเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงมีคุณยาย
อืม
ของคุณยายอยู่ตรงนี้ เด็กชี้ไปที่ไหนอ่ะ เฮ้ย แต่เราก็ไม่เห็นซอมบี้นะแต่ทุกคนลองสังเกตเด็ก2 คนนี้นะคะเขาเหมือนจะเห็นอะไรอยู่ข้างในอ่ะ
ใช่
ในรูต้นไม้ อะไรโผล่มา ซอมบี้โผล่จากรู
เฮ้ย เออ
แล้วก็กัดนักเรียนไปแล้ว
อืม
แล้วช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วไปดึงมาไปดึงมาเร็วเร็วเร็วเฮ้ย กลายเป็นเด็กซอมบี้อีกแล้ว
อืม
ไม่ทันแล้วอะ
ใช่
ทุกคนน้องคนนี้กลายเป็นเด็กซอมบี้
อืม
คนที่3
เออ
อย่าบอกนะว่าจะกัดอีกคนนึงอะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย โดนเพื่อนกัดแล้ว ทุกคนแล้ว ตอนเนี้ย น้องซอมบี้คนนี้กำลังโดนลม
อืม
แล้วยายซอมบี้อะยายซอมบี้หายไปไหนเฮ้ยยายซอมบี้ตอนนี้นะเกิดการรุมระหว่าง2 รุม 1 2 ซอมบี้รุม1
อืม
คนเฮ้ยยายซอมบี้เข้ามาแล้ว ทุกคนกลายเป็นซอมบี้
เฮ้ย
เฮ้ยเกลือเดินออกมาแล้วอ่ะ ทุกคนตอนนี้เราเจอซอมบี้ทั้งหมด4 ตัว
อืม
4 ตัวเป็นซอมบี้นักเรียนและซอมบี้ยายเฮ้ยเดินน่ากลัวมากอ่ะ
อืม
ทำยังไงดีอ่ะ ไม่ได้การแล้วไม่ได้การแล้วน่ากลัวมากเลยอ่ะ เราอะต้องเอาเรื่องเนี่ยไปแจ้งแล้วก็ไปบอกคนที่สามารถช่วยแล้วก็ปราบซอมบี้ได้
อืม
โอเคเดี๋ยวนะ เราจะดูต่อดีไหมคะ
นั่นน่ะสิ
แต่ว่าตอนเนี้ยมันวังเวงมากเลยอ่ะ
อืม เฮ้ยมันวังเวงมากเลยพี่กุ๊กแต่ว่าพี่ก็ยังอยากรู้ต่อนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นั่นน่ะสิเฮ้ยทุกคนอยากรู้ต่อไหมคะถ้าอยากรู้ต่อให้กด1แต่ถ้าไม่อยากรู้ให้พี่กุ๊กกุ๊กกลับบ้านให้กด 2ช่วยทิ้งคอมเมนต์ด้วยนะ
อืม อืม อืม